แฟนคลับร้อนใจหวั่นหนุ่มมิกย้ายช่องตามโบค่ะ หมดสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับนางเอกลูกรักวิกหมอชิตอย่างสาวโบเมลดา ที่ทางช่องได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆ สาวโบจะผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระ และจะสิ้นสุดสัญญากับทางช่องเจ็ดในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วค่ะ ซึ่งทางด้านของช่องเจ็ดสีได้ออกมาแถลงการว่าช่องเจ็ด เอช ดี ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณเมลดาสุศรีจะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีได้หารือกับนักแสดงแล้ว ซึ่งคุณเมลดามีความประสงค์ที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเอง ในการนี้สถานีขอขอบคุณคุณเมลดาสุศรีที่ได้ตั้งใจ และทุ่มเทในงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาของการเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานีล่าสุดในอินสตาแกรมของพระเอกคู่ขวัญอย่างมิกทองระยะก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าถึงพี่ไม่ได้เป็นครูแต่พี่ก็สอนให้รู้จักคำว่ารักได้นะครับ งานนี้ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ